ครับสวัสดีครับผมสงบเพียรทำดีนะครับ เป็นเจ้าของสวนผักครูสรรเสริญนะฮะ โอท็อปก็โอท็อปสวนผักครูสรรเสริญนะครับ เอ่อความเป็นมาเป็นไปเนี่ยเนื่องจากว่า สวนผักครูสรรเสริญเนี่ยก่อนหน้านั้นเราทำธุรกิจเกี่ยวกับ น้ำสลัด นะฮะเสร็จแล้ววันหนึ่งเนี่ย กิจการก็เติบเติบโตขึ้นนะ เราได้รับความไว้วางใจจาก บริษัทหลายบริษัทให้ไปช่วยทำ สลัดบาร์ ซึ่งเมื่อก่อนเป็นที่นิยมมากนะฮะ แล้วก็ จากการทำธุรกิจตรงนั้นน่ะ เรามีความจำเป็นว่าเราต้องการที่จะผลิตวัตถุดิบเองนะฮะเพราะว่าการซื้อ หามาจากแหล่ง ต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ย คุณภาพก็ดี บางครั้งคุณภาพก็ ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะ นั่นคือจุดเริ่มต้นนะฮะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยาก อยากได้ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเอาง่ายๆในระดับเบื้องต้นเนี่ยในเรื่องของการให้น้ำการควบคุมต่างๆตรงนี้นะฮะ ถ้า ถ้าโอกาสต่อไป ถ้าได้ตรงนี้เนี่ยเรามีโอกาสที่จะพัฒนาแทนที่เราจะเอาเงินตรงนั้นมาลงทุนสุดท้ายเนี่ยเราไม่มีโอกาสขยายกิจการไปได้
ชุดควบคุมการให้น้ำผักสลัดแบบอัจฉริยะ ประกอบไปด้วยอุปกรณ์กระจายสัญญาณ ไวไฟ เซ็นเซอร์วัดความชื้นดิน เซ็นเซอร์วัดความชื้นอากาศและความเข้มแสง โซลินอยด์วาล์ว และมีกล่องควบคุมอัจฉริยะ สามารถควบคุมการเปิดปิดน้ำแบบออโต้หรือแมนนวลได้ โดยใช้พลังงานจากแผงโซลาร์เซลล์